พุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสมมาสัมพุทธโธว,วิชาจรณสัมปันโนสุกโตโรกวิทูลอุตตโรผุริษัตรธรรมสาร,รธิสัษฐาเทวมนุสานังพุทธโธภควาติธรรมานุสติสวาขาโตภควาตาธโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปติโกโอปนญยิโกปัจตังเวชิตภูวินโยหิติ สังขานุสติสุปฏิปัน,นโนภะขมโตสาวกสังโคผู้ชุปฏิปัน,นโนภะขมโตสาวกสังโคยาญาปฏิปัน,นโนภะขมโตสาวกสังโคยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสบุคลาเอสาภะขมโตสาวกสังโคอาหเนโยปางเนเโยทักขิเนยโเนอย,โนอ,ยโอัญชรีกรานิโยอนุตรังปุญญเขตังโลกสัสติ สัคกกตวาสัคกกตวาพุทธารัตนังโอสทังอุตมังวรังหีตังเทวมนุษานังพุทธเตเชนะโสตินานสสันตุปัตถวาสัพเพ ทุกขาวูปะสัมมีตุตีสก,กตวาธรรมรัมมารตนังโอสถังอุตมังวรังปาลิปาลิปาริธา,า,าหูปัสสะมะนัง อัมมะเตเชนะโสตินานณสันตุปัตถวาสัพเพพยาวูปะสะเมตุเตัก,กตวาสังฆรัตนังโอสะทังอุตมังวลังาอาหเนยยังปาหุเนยยังสังฆตชนะ โสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโลคาูปะสะมีตุตตพระคาถาชิน,นบัญชรชายาสนกะกตาพุทธาเีตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังระสังยปิวิงสุนาราสภาตันหังกะราทโยพุทธ,ธาอัตตวีสติยานากาสัพเพปฏิติตาไมหัง เกเตมุนิสราสีเสปิติิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจนะทวิโรจเนสังโคปิติโตไมหังอุเรสัพพะคุณารักตุนากโร หากถ้าเยีเมอนุลุธโธสาลีปุตโตจัทักค,คินีโกุลันโยปิดทิพภาคัสมิงโมกคันลาโนจะวาจะวามะกี ทักคินีสวนสวนีไมหังอาสุงอานันทะราหุลากัดสปูจะมหามนามโมอุภาสุงวามะโส เก,เกสโตปิธิพาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัสมปันโนโสตพิโตมุนิปุงขาโวกุมาละกัดสป เีโลมะเหสีจิตตะวาทโกโสัมหังวัฒนีนิจจังปฏิฐาธิปฏิฐา,าสิคุณะคุณาละโกคุณากะโลปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทะสีวลีเทลา ปัญจอิเมชาตานรา,าพีติละกามะมะเสสาสีติมหาเถลาวิชิตาทินะสาวกาอตาสีติมหาเถลาชิตะวันโต ิโนโละสาชะลันตาสีระเตชะนิติสีระเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตาระตะนังปูระโตอาสิทักคินเนตะสุดตะกังทะชัง ทชักังปัจช,ชโตอาสิวามีอังคุลิมาละกังขันทะมมละปาลิตตันจะอาฐานาทิยาอาฐานาลิยะสุตตะกังอากาสี ชะทะนังอาสิเสเสปากาละสันติเตปาาการะสันติตาชินานานาวะสังยุตาสัตตปกักสัตตปากาละลังกตาปาตาปิตาทิสันทิสัตชาตาพาหิรตพาหิรต ชัตตุปัฏวานะเหสสาวินยังยันตุอ,น,น,อนันติอะนันตะชินะเตชะสาสาสวตโตเมสกิจเจนะสาธาสัมพุทธ ปัญชเชลีชินะปัญชะละมัตจำมัตจำหิวิหะรันตังมหิตะเล <c oughs> <c oughs> สาธาปาเรนตุมังสัพเพเตมะเตมหา ภูริสาสภาอิจีวะมันโตสุขโตสุรัขโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตรารโยธรรมานุพาปะปาลิโต จรามิทิณะปัญชะเลติ <c oughs> บทสวดพาหุงมหากาพาหุงสหัสสมัตพินิมิตตสาวุธันตังขีรีเมลังอุทิตะโครัทเสนมาลังธานาธิธรรมวิธินา ชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวันตเตชะยะมังคลานิมาลาติเลกามะพิชุดนิตะสัมสัพพะตันติงโคลำปนานละวะกรมะขะมะทะมะทัทธทะยักขังขันติสุทัน ตาวิธิกนาชิตวามุนินโทต,น <c oughs> ตันเตชะสาวะวันตุเตชะยมังคลานินาลาคิลิงคาชะวะลังอติมัตตะพูตังทาวะขิจักกะมะสะนีวะสุทาลุนันตัง เนตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภพวัตเตชะยมังคะลานิอุคิตตะคะขะขมะหิหัตถุสุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาหะรวันตังอิต ถีพิสังะตามะโูชิตวามุนินโทตันเตชะสา,าวะวนตุเตจยมังคะลานิกตตวานะกันทะมุทะลังอิวคัคพินียาจิตจิตยาจะทุ พุทธวะรชจังชะนะกายะมัชเชสันตินะโสมะวิธนาชิตวามุนินโทตันติชะสาพระวัตุเตชะยะมังคะลานิสัจจัง วิหายะมะติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะมนนังอาติอันทะพูตังปัญญาปะทีปะชะลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวัตุเตชะยัมังคะลานินันโทปะนันทะพุชะคัง วิภูทังมหิติงปนะุเตนะะเทระพุชะเคนะธมามะปันโตอิตทูปะเทสิวิทินาคิตวามุนินโทตันเตชะสาพระตุเตชะยะมังคะลานิทุกขาหิทิฏฐิพุชะเคนะ สุทัตหัตถังพรัม,มวิสุทธิจุติมิทธะวิสุทธิจุติมิทธิภะกาภิธานังยานาฆเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันตีะสาพระวัตุตชีชะยมังคลานิ เอตาปิพุทธชัญชังละอัฏฐคาถาโยวาจนโนทิณทิเนสรารเตมาตันทีหิตวานะเนกะวิวิธาทุวิววิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขัง อธิคะเมยยะนโรสสะปัญโยมหากาุนานิโกนาโถอิตายะสัพพะานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัต เจวะเชนะมูลตุตีชะยะมังลังชะยันโตโพธิยามูลีสักกะยานังนันทิวัตนาวเอวัง ตาวังวิชยโยโหหิชยัตสุชยะมังคาเลอปาลาชิตะปัตอปาลาชิตะปัตลังเกสีเสปะิวิโปคิคโปคาเล อภพิสเกสัพพพุทธานังอัคบปัตโตปะโมทะติสุนักขัดตังสุมังลังสุป,ปะพาตังสุหุสุหุทิติงสุหุทิตังสุขนโน โุ้โสุมมหุตโตจะสุยิจะสุยิถังธรรมะจาริสุปะทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักขินังปะทักขินังพโนกรรมังปณี ปานิทีเตปทัทถคินาปทัทถคินานิกันกันตตวานะรพันตัดถิรพันตัดถิปทัทถคินีภาวะตุ <c oughs> สัพพะมังขะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุธานุภาเวนะ สัทธาโสตีพระวันตุเตพระวะพระวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุส,พตสพมมัพพเทวตาส,พสัพพะธรรมานุภาเวนะสัพพโสตีพระวันตุเตพระวะพระวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะ สถาโสถีพระวันตุเตปติทานคาถายาเทวตาสันติวิหะพระสาคราวาสินี ลูเปลักทูเปคาเลโพธิคาเลตะหิงตะหิงตาธรรมทานีนะพระวันตุงพระวันตุปูชิตาโสถิงกระโลนเตทะวิหารวันทะเลเทราจักมัชชา นวกาจะพิกาว,วูสารามิกาธานปปตีอุปาสากาคามาจะเทสานิคามะจะอิสลาสัปปาณภูตาสุขิตาพวันตุเตชะลาพุชชา เยปิจะอันทะสัมภวาส,สังเสทะชาตาอภะโวปะปาติกานิสยานินิยานิกังธรัมรมะวลังอภินจเต สัพเพปิทุกขัสสะอโลนตุสังขยังจาตุลิจาตุจิรังสาตังธรรมโมสัตธรรมะจัตธรรมัตทราจัปุกขาลาสังโคโหตุสัม,มัคโคสัม,มัคโควะ อัตถายะจะหิตายะจะอัมเหลขันตุอัตัมโมสัเพเทปิธรรมะจาริโนพุติงสัมปานุเนยามะธัมเมอริย